อีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำค่ะทุกคนถ้าไปศิริราชอย่าลืมแวะซื้อกุ๋ยฉ่าย7สี อยู่ตรงบริเวณพิกัดตรงข้ามศาลนะคะ ตรงประตูทางเข้านะ โดยที่เขาจะมี7สีเนี่ยก็จะเป็นพวกหน่อไม้มันแก้วเผือกนะคะ แล้วก็เป็นกะหล่ำม่วง แครอทเห็ดหอมฟักทองนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมในส่วนของกะหล่ำม่วงก่อนนะคะ ก็แบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมม่วงไหมม่วงไหม จะบอกว่าอร่อยทุกไส้เลยนะ อร่อยทุกไส้จริงๆ ม่วงก็จะแบบว่า อันนี้คือพี่ข้างๆชวนคุย <laughs> คืออร่อยมากแล้วฟินมากทุกคนรักอันนี้เผือกนี่ก็จัดว่าเด็ดมาก มันจะมีความนุ่ม มันจะมีความนัวของเผือกของกลิ่นหอมของเผือก กินเข้าไปแล้วก็ผสมกับน้ำจิ้มของทางร้านเขา ทุกคนมันกลมกล่อมมาก ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็แวะซื้อแบบนี้ทุกครั้ง ไปหาทานกันนะ อร่อยจริง confirm จ้า